สอบตก สาม คน สูงสุด สอง ราย ตัดเกรดแข้ง Liverpool เกมเจ๊าไบรตันศึกพรีเมียร์ลีก ประกาศคะแนนนักเตะ Liverpool ครบทุกคน พร้อมบทวิเคราะห์จัดเต็ม หลังพลาดท่าเสมอไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด อลิสังเบเกอร์ หก ถอยกลับไปช้าในจังหวะเสียประตูแรก แต่ก็มีช็อตเซฟสวยๆให้เห็น โจเอลมาติป หก ไม่ได้มีข้อผิดพลาดส่วนตัวอะไร เฟอร์จิลฟันได สี่จุดห้า มีส่วนรับผิดชอบกับจังหวะเสียประตูแรกเช่นกัน เพราะอาจจ่ายให้แม็กอลิสเตอร์เบาไปจนถูกตัดได้ แอนดรูโรเบอร์สัน สี่จุดห้า อยู่เสาแรกแต่ลังเลไม่ยอมเคลียร์บอลทำให้เสียประตูที่สอง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน หก ขับเคลื่อนเกมได้ดี ช่วยเกมรับได้ อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ สี่จุดห้า เหม่อจนโดนฉกบอลก่อนนำไปซึ่งการเสียประตูแรก สกัดกั้นก่อนถึงแผงหลังไม่ค่อยดีนัก ฮาวิเอเลียต ห้า ใจกว้างปล่อยให้ซาร่ายิงลูกแรก โดมินิกซาโบสไล เจ็ด มีส่วนร่วมกับเกมตลอด ช่วยขึ้นเกมในจังหวะได้ประตูหนึ่งต่อหนึ่ง เรียกจุดโทษจนได้ประตูสองต่อหนึ่ง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เจ็ด ทำสองประตู ดาร์วินนุนเยส หกจุดห้า จ่ายให้ซาร่ายิงประตูหนึ่งต่อหนึ่ง ลุยดีอาร์ส หก มีส่วนต่อบอลก่อนได้ประตูแรก ครึ่งหลังได้ยิงแต่หลุดกรอบ ตัวสำรอง ไลอันกาเวนเบิร์ช ห้าจุดห้า ยิงประตูจ่อๆแต่ชนคาน อิบราฮิมาโกนาเต้ ห้า มีส่วนทำฟาวล์ก่อนที่ไบรตันจะตีเสมอ ไม่มีอ้อมค้อม ฟานไดชี้เป้าตัวการทำ Liverpool เสมอไบรตัน เฟอร์จิลฟานไดค์กองหลัง Liverpool ยอมรับแบบแมนๆ หลังหงแดงพลาดท่าเสมอไบรตันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่หงแดง Liverpool พลาดท่าบุกมาโดนไบรตันไล่ตีเสมอ สองต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจบเกม เฟอร์จิลฟานไดค์ยอมรับว่าตัวเขาเองก็มีส่วนทำให้ทีมเสียประตูแรก ไม่ใช่แค่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แต่อย่างใด ส่วนจังหวะเสียประตูที่เกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาด
สอง
โดยเฟอร์จิลฟานไดค์ได้กล่าวว่า เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่แค่แม็กอลิสเตอร์ที่ผิดพลาด ผมเองก็มีส่วนเช่นกันเป็นบอลที่เสี่ยง
มัน
แต่เราพยายามเล่นจากแนวรับ น่าเสียดายที่สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอล แล้วคุณจะถูกลงโทษทันที ส่วนจังหวะเสียประตูที่สอง
สี่
โรเบอร์สันได้ยินเสียงตะโกน แต่มันไม่ใช่ มันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด ฟานไดค์กล่าว